สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่เกม Minecraft นะครับซึ่งเราจะมาทำคลิปเปิดหน้ากันนะครับ ก็คือที่ผมบอกกดไปตั้งแต่ EP 1นะครับผมจะไม่บอกซ้ำนะครับ ถ้าผมพลาด สองครั้งใน1เดือนก็คือผมแพ้นะครับผมเปลี่ยน Survivor Mode ก่อนนะครับ ถ้าผมแพ้ไป3ครั้งของ5เดือนนี้นะครับ ผมเนี่ยจะต้องเปิดหน้า ถ้าผมแพ้แค่1เดือนถึงก็ได้ ซึ่ง EP แรกเรามีดาบชีวิตใช่ไหมครับที่เรากระโดดแบบเอ้ยเราพลาดแล้วก็หนึ่งครั้งปึ๊บ กระโดดไป พลาดอีกก็เป็น2ครั้ง ก็กระโดดไปอีกก็พลาดอีกก็เป็น3ครั้ง EP นั้นเราทำแบบนั้นไปแล้วครับแต่เราก็ชนะ EP 1ไป แต่ว่าวันนี้วัน EP 2เราก็เลยทำให้ยากขึ้นก็คือ ตรงออบบี้ยากขึ้น
เจ็ด
เอ้ยตรงที่กระโดดยากขึ้น parkour ยากขึ้นนะครับ
เจ็ด บะ
แล้วก็เพิ่มให้มันเหลือแค่2โอกาสเท่านั้นนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลย1 2 3เริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มกระโดดตรงนี้ก็ไปตรงนี้โอเค ดารามพากลัวดาราม โอ๊ยโอ๊ยติด เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เหลือโอกาสอีกโอกาสเดียว เฮ้ยผม แป๊บนึงนะครับ ผมไม่ได้มาเล่น Survivor Mode ให้ดูนะครับ ผมโดนซอมบี้โจมตี peaceful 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 mode เฮ้ยเกือบตาย โอ้ยถ้าผมไม่ปรับ peaceful mode เนี่ย ตรงด่านผมไหม peaceful mode เมื่อกี้ผมโดนซอมบี้โจมตีโดยเป็นแขกไม่รับเชิญ อย่าพลาดนะ อึ๊บ อุ้ยเกือบอึ๊บ ว้า แต่ด่านโดนด่านผมขอเพิ่มโอกาสให้ตัวเองเพราะเมื่อกี้ผมโดนซอมบี้เกือบตายขอเพิ่มโอกาสให้ตัวเองนะครับ ไอ้แค่ครั้งเดียวผมต้องเปิดหน้าเลยนะเนี่ย ผมขอเป็น3ครั้งทุกทีเพราะว่ายังไงขอเป็น3ครั้งทุกเดือนเลยครับ เป็นกดแหละ บอกว่ามันยังไงด่านมันก็ต้องยากขึ้นอย่าให้พลังชีวิตมันน้อยลงเลย โอเค ผมต้องเปิดหน้า
นี่ไงแบบแบบ
ผมจะต้องเปิดหน้าแล้ว ผ
ไงแบบแบบ
มแพ้ไปทีนึงนะครับ
นี่ ไงแบบแบบ
มันใน ผมถ้าผมพลาดแค่ครั้งเดียวของเดือนนี้ก็คือผมตายก็คือผมต้องเปิดหน้าเลยนะครับ แต่ว่ามาดูกันว่าผมกระโดดกี่ทีและถึงจะชนะ ก็คือผมจ้างมันยากแบบยากจริงๆโอเคทำไมครั้งเมื่อกี้เราทำไม่ได้ อันนี้ก็เป็นด่านของด่านที่แล้วนะครับ โอเคคลิปนี้ขอยังไม่ลา ผมบอกทุกคนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปพรุ่งนี้กันเลยนะครับ ผมไม่อยากรอเป็นแบบเดือนเดือนก็ค่อยมาทำแหละ ถ้าผมพลาด5 ครั้งก็คือจบเลย ถ้าผมพลาดก็คือครั้งสองห้าครั้งก็คือจบเลยนะครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้อย่าเพิ่งลาครับ ผมจะนำมาเปิดเผยความลับของ Minecraft โอเคมาเลย ขั้นแรก อันแรกก็คือข้อที่1 Minecraft ได้เพิ่มมาแล้ว ข้อที่1เราลองดูกันนะครับ ก็คือถ้าเราตกใส่ตัว Blaze เราจะไม่โดน damage ข้อแรก ถ้าเราตกใส่ตัวเจ้าตัว Blaze เนี่ยครับนั่นก็คือเป็นตัวที่เขาเพิ่มมาใหม่ ใน Minecraft ได้เราจะไม่โดน fall damage นะครับดูว่ามันจริงหรือเปล่า ผมจะขังมันไว้ในนี้ พร้อมกับตะบอลบริชขึ้นมา เอาผมปรับเป็น peaceful mode เลย ขาด โอเค เราวางไว้ตรงนี้ และมาดูว่าเราจะตก ไม่โดน ไม่โดน แป๊บนึง มีการผิดพลาดแป๊บนึง มันไม่ลง เกือบได้ แค่ทีมโหมดยังพอนะปี ขอกินยาฮิวเลือดนะครับ ผมเผื่อผมตาย อันนี้ผมไม่รู้ครับว่า ใครโจมตีกับใครแน่ ผมไม่รู้ว่าบริสมันโจมตีผมผมก็เลยตายหรือเปล่า
嘟嘟，哎，
ผมเมื่อกี้ผมดื่มไม่ทันด้วย
嘟嘟
ขอคืนหน่อยนะพี่
嘟嘟嘟嘟嘟嘟慢慢嘟嘟慢慢嘟嘟慢慢
โอเคขั้นแรกเราก็จะขึ้นไปข้างบน
嘟嘟慢慢嘟嘟慢慢嘟嘟慢慢，啊，嘟嘟嘟打嘟嘟打。
มีโอเคครับเราขึ้นมาบนนี้นะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะโดน fall damage เราโดน fall damage ข้อต่อไปข้อต่อไปกันเลย ไม่ มันจะมี แค่นี้ครับผมทำคลิปเปิดหน้าอย่างเดียวนะครับผมไม่ทำความคลิปใหม่ครับความลับเลย โอเคครับ งั้น ขอจบ ไปเพียงเต้าเต้านี่นะครับ ผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ